สวัสดีพี่ๆเกษตรกรและทุกคนที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ค่ะ วันนี้มดพาพี่ๆทุกคนมาดูผลงานของฮิวมัสล้านปีอินทรีย์แม่เมาะของเราที่ใช้กับข้าวโพดสัตว์ ซึ่งใช้แล้วได้ผลดีมากๆเลยนะคะ พี่ๆเกษตรกรท่านใดกำลังปลูกข้าวโพดสัตว์อยู่นะคะ ได้ผลผลิตเป็นยังไงแล้ว คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมดก็จะพาทุกคนมาดูข้าวโพดปรางนี้นะคะ และนี่นะคะก็เป็นบริเวณนะคะ ที่เราปลูกข้าวโพดสัตว์นะมีพื้นที่ประมาณ2ไร่กว่าๆค่ะ ข้าวโพดแปลงนี้ปลูกมาได้ประมาณ2เดือนแล้วนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยค่ะฝั่งนี้นะคะก็ ปลูกช้าหน่อย ฝั่งนี้ปลูกเร็วหน่อยนะคะ ปลูกคนละช่วงเวลากันนะคะ นี่
ด้วยการดูแลใส่ใจตั้งแต่ก่อนปลูก ทำให้ผลผลิตตอนนี้เป็นที่น่าพอใจมากเลยค่ะ มดใช้ฮิวมัสล้านปีอินทรีย์แม่เมาะในการปรับโครงสร้างของดินจากดินเหนียว ดินหินนะคะ ตอนนี้เริ่มมีเม็ดดินเพิ่มแล้วค่ะ ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน แต่ต้องประกอบด้วยการดูแลด้านอื่นด้วยนะคะ เช่น วัชพืชและศัตรูพืชค่ะ ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวของข้าวโพดสัตว์นะคะ ก็จะประมาณ 100 ถึง 120 วันค่ะ หรือประมาณ 4 เดือนเราก็จะเก็บผลผลิตนั่นเองค่ะ พี่ๆเกษตรกรท่านใดสนใจใช้ฮิวมัสล้านปีอินทรีย์แม่เมาะในการบำรุงดิน สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาสั่งซื้อทาง inbox หรือตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ 1 กระสอบก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ